พอกลับบ้านผมมารู้ตอนเช้าแต่ผมบอกว่ามึงไปไม่รอดแล้วเรือหนานนี่ใส่หมูหนานนี่
อืม
โดนคืนล้มมาชั้นโตคืนแล้วจบไหม
ประมาณกี่ร้อยตัวถูกไหม
เออหมูมันสามสามสามคันรถอะไม่รู้ไอ้ลำนี้ใส่น้อยลำมันใส่หมากลำมันใส่
อืม
มันเป็นเรือแบบเรือแขกอะเนาะ
อืม
เรือแบบใส่ไหวที่มันมากันอะ
อืม
มันช่วงยาวมัน
เออลำนี้เรือลำนี้กี่วารู้ไหม
หลังนั้นนี่ก็ประมาณ สี่สี่ห้าวามั้งเนี่ย
ห้าวา
ประมาณประมาณ
ประมาณห้าวา
เราเคยชื่อใช้เรือ ห้าวาห้าวาสองนะพวกนี้
อืม
เรือมันจมกี่โมงครับเนี่ย
ตั้งเมื่อคืน
ตั้งเมื่อคืนใช่ไหม
ประมาณห้าโมงเย็นนั่นแหละ อ๋อออกมาเร็ว เขาช่วย
มันเห็น
ลุงเห็นตัวลุงมาหลายเที่ยวแล้ว
เออ ยังไม่ออก มันยังไม่ออกได้เลยมันก็จม
หมูจะไปไหนอ่ะพี่
ผมเอาไปไหนก็ไม่รู้เอากลับไปกลับไปเวียดนามแล้วมัน แต่ตอนนี้มันไปไม่ได้แล้วมันตายหมดแล้ว
ตายหมดแล้วแล้วแล้วที่ตายนี่ก็เอาไปไหน
เขาเอาไป ฝั่งนู้นน่ะ
ฝั่งนู้นนะนะกัมพูชานู่นนะ
ออกเรือมาใช่ไหม แล้วเขาไม่ได้ มาทุกวันเขาจำทางไม่ได้อ่ะมันขึ้นแบบว่า
ที่เคยโขด
เออคือทุกคนแหละ
เขาไม่วิ่งมาอย่างนี้วิ่งตรง
เขาไม่
วิ่งตามเลย อ่าเลยโขดเลยโขดได้เลย ความเลย